พี่โมคะช่วงนี้เหมือนไม่ค่อยเห็นพี่โมออกงานอีเวนต์
ค่ะ
ทำอะไรคะ
ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกงานเพราะว่าอาจจะด้วยแบบเราก็ค่อนข้างที่จะเลือกงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บางครั้งเราก็ยังไม่พร้อมที่จะออกมาพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็เอ่อรอที่จะมีเวลาและโอกาสที่เหมาะสมถูกกาลเทศะอะไรเงี้ยดีกว่า เพราะว่าหลาย ๆ คนก็จะคิดว่าแบบเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นมันอาจจะเป็นเพราะแบบโมอยากมีกระแสหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ก็อยู่บ้านดีกว่า
แต่ว่าจะ
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ ใช่ ก็ผ่านปีใหม่มาตอนนี้ก็สองเดือนแล้วนะคะ มันก็อ่ามันก็ค่อนข้างพิสูจน์อะไรได้หลาย ๆ อย่างว่าแบบโมไม่ได้ต้องการที่จะแบบออกมาแบบเรียกงานเรียกเงินอะไรแบบนั้นน่ะ
อย่างนี้เราจะเลือกงานยังไงคะ
อย่างนี้ก็จริง ๆ แล้วอ่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นงานที่แบบผู้ใหญ่ที่รู้จักกันจริง ๆ แล้วก็เป็นงานที่แบบอ่าเราสามารถที่จะช่วยได้ทำได้จริง ๆ อะไรแบบเนี้ยค่ะ อย่างบางงานที่แบบโมไม่มีความสามารถพอที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยโมก็อาจจะต้องแบบปฏิเสธไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าที่หายไปก็แบบพักผ่อนหัวใจนู่นนี่นั่น
อะไรนะอะไรนะคะ
แสดงว่าที่หายไปก็เหมือนไปพักผ่อนตัวเองป่ะคะ
ที่หายไปก็ไปเที่ยวต่างประเทศบ้างต่างจังหวัดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอ่ออยู่โบสถ์ ก็ค่อนข้างที่จะไปหาช่วงสงบของตัวเองอะนะคะ
พี่โมเหมือนแบบเวลาเราออกอะไรยังไงก็จะมีคนถาม
อะไรนะคะ
โดอะไรเงี้ยก็จะมีคนถามถึง
ค่ะค่ะ
โดเรารู้สึกยังไงบ้างพี่น้อยไหม
เอ่อโมว่าเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ที่จะถามถึงอ่าถามถึงอีกคนหนึ่งกับโมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
มันจะเขามีข่าวกับผู้หญิงคู่ไหนก็จะมีมาถามเราอะไรเงี้ยเลยรู้สึกไม่อยากตอบไม่อยากพูด
ก็เราก็พูดได้นะคะว่าแบบเออเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร เพราะฉะนั้นก็ปล่อยให้เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราต่างคนต่างเดินออกมาไกลกันมากแล้ว เพราะฉะนั้นก็อ่าไม่มีใครรู้เรื่องนั้นดีเท่าบุคคลคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ไปถามเอาเอง
เรื่องค่ะนิดนึงอย่างวันนี้เขาก็มีออกงานคู่โลกแคทอะไรเงี้ย
ค่ะ ยินดีด้วยเพราะว่าโมว่าน่าจะได้เงินเยอะ ค่ะ
แสดงว่าก็รู้ข่าวๆบ้าง
ก็ยังใช้ผู้จัดการคนเดียวกันอยู่เลยค่ะ
ตอนนี้หัวใจเราเป็นไงบ้างคะพี่โมมีคนเข้ามาไหม
หัวใจโมเหรอคะโมก็โมก็เรื่อยๆนะคะ ไม่ได้ไปโฟกัสอะไรที่ตรงนั้นสักเท่าไหร่
อย่างที่เราบอกว่าเราอยากพักงานละครอะไรเงี้ยตอนนี้เราทำอะไรยังไงอยู่บ้าง
เห็น
โมไม่ได้บอกว่าโมอยากพักงานละครค่ะ
ที่บอกว่าจะรับอีกทีแบบขอเว้นช่วงระยะ
อ๋อ ก็ตอนนี้มี on air อยู่อะนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็น่าจะเปิดประมาณกลางปี ก็จะก็จะพอดีกับที่แบบเรื่องนี้จบ แล้วก็ได้เว้นหน้าโมไปบ้าง เพราะว่าจะมี Club Friday The Series อ่ามันก็จะมีมาคั่นๆเรื่อยๆอะค่ะ จะได้แบบไม่ไม่เบื่อหน้าในในภาคละครของของโมมาก
พี่โมพี่โมครับเห็นว่าตอนนี้มีข่าวว่าพี่โมมีคนมาดูแลหัวใจบ้างแล้วมีคนคุยแล้วนี้เป็นไงบ้างจริงหรือเปล่า
ก็อันนี้เอาไว้เป็นเรื่องในจินตนาการโมคนเดียวดีกว่า ขอไม่พูดถึงค่ะ
แล้วอย่างใน ไอ จี จะมีแฮชทงแฮชแท็ก เอ็ม เจ ไปเกาหลีอะไรเงี้ยคือแต่ละคนสงสัย
ก็ อ่าเป็นเป็นเรื่องในจินตนาการโมค่ะ
หมายถึงว่าจินตนาการคือมีอยู่คุยอยู่หรือว่า
ก็เอาไว้ให้โมรู้คนเดียวดีกว่า
ยังไม่พร้อมตอบหรือยังไงคะพี่
ค่ะ
ยังไม่พร้อมตอบหรือยังไงคะ
โมก็อยากเป็นอยากอยากมีเรื่องส่วนตัวบ้างอะไรบ้าง
อ่ะพี่โมค่ะมันมีคนจับผิดคอมเมนต์ไอจีเราในใต้ภาพพี่บี้อะค่ะว่าเราไป
พี่อะไรนะ
ใต้ภาพพี่บี้เค
ได้ภาพพี่
พี เอ็น นะคะ
พี่อะไรนะ
พี่บี้พี่บี้ค่ะแล้วเราเราไปคอมเมนต์แล้วก็พี่กุ๊บกิ๊บก็มาคอมเมนต์แต่ว่าสามีฉัน
อ๋อพี่บี้
หล่อ
หล่อที่สุดอะไรประมาณนี้ค่ะหลายคนก็มองว่า
อ่าฮะ
กุ๊บกิ๊บพี่บี้หรือเปล่า
อันนี้โมไม่เห็นนะว่าเขาเขาคอมเมนต์อะไรเอออันนี้ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
แต่ในพี่โมก็ไปเม้นที่บอกว่าหันหลังหันหลังใช่ไหมคะ
อ่า
อ๋อมันเป็นรูปที่บี้ลง บี้ลงโปรโมทละครแล้วโมหันหลังแล้วมีโมอยู่ประมาณเสี้ยวหนึ่งอะแล้วโมก็ไปแซวแบบอันนี้ขอโทษนะคะ ตามภาษาที่โมพูดกันกับบี้แบบถ้ามึงจะแท็กกูงี้มึงไม่ต้องแท็กกูก็ได้
เออ
<laughs> อะไรอย่างงี้โมก็แซวมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นโมก็ไม่รู้แล้ว
เออแต่เราก็ไม่ได้เห็นว่ามีกุ๊บกิ๊บเม้นต่ออย่างนี้เลย
ไม่ไม่ได้โมไม่ได้เข้าไปแบบติดตามอะไรขนาดนั้นโมก็กัดมันตามภาษาที่แบบเล่นๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปีนี้แฟนๆละครก็จะได้หายคิดถึงแล้วเนาะครับ
ใช่ก็ฝากติดตามนะคะเสน่ห์ร้ายอุบายรักค่ะ พี พี ที วี ค่ะช่องสามสิบหก สี่สิบหกค่ะแล้วก็ Club Friday นะคะแล้วก็ละครเรื่องต่อไปเดี๋ยวต้องติดตามกันค่ะ
แต่ภาพนั้น
มีติดต่อมาเรื่อยๆ
ค่ะใช่
พี่โมแต่เหมือนภาพนั้นก็จะถูกลบไปแล้วด้วยอย่างเงี้ยเพราะว่า
ค่ะ ภาพไหนภาพไหน
ภาพภาพที่พี่บี้ลงอะครับอ่า
โมเองก็ของโมเองก็โปรโมทถ้าโปรโมทอาทิตย์นี้พออาทิตย์หน้ามีภาพโปรโมทใหม่โมก็ลบภาพเก่าเหมือนกันนะคะใช่
แล้วนี้เราต้องเคลียร์กับกุ๊บกิ๊บไหมคะ
เออ
โมกับกุ๊กกิ๊บไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะ
กลายเป็นเพราะเขามีปากเสียงกันแล้วก็ถึงลบไม่อยากให้มีปัญหากันหรือเปล่าครับพี่
อันนั้นต้องไปถามเขาเพราะโมไม่รู้เรื่องเลยจริงๆเออถ้ามีอะไรมาเล่าให้ฟังด้วยนะ
อืม
เออโมจะได้รู้ว่าเขาอะไรยังไงกันหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดแบบไปสะกิดอะไรเขาก็ขอขอโทษจริงๆเออโมแซวแซวไอ้บี้ตามภาษา
ส่วนส่วนตัวเราสนิทกับพี่กุ๊กกิ๊บขนาดไหนครับพี่
อะไรนะ
ส่วนตัวส่วนตัวเราสนิทกับกุ๊กกิ๊บขนาดไหนครับ
เมื่อก่อนเคยสนิทกันนะเมื่อก่อนสนิทแต่ว่าพอ พอไม่ค่อยได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็ไม่ค่อยสนิทแล้ว
ตัวโมซีเรียสไหมคะที่มีคนโยงไปถึงกุ๊บกิ๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ โมยังไม่รู้เลยอะว่ามันเป็นยังไงอะ
อืมหลังจากนี้จะไปถามพี่บี้หรือว่าพี่กุ๊กกิ๊บหรือว่ามีการเคลียร์กันหรือเปล่าครับพี่
ก็อาจจะถามนะคะ <laughs> อาจจะถามว่าเออมึงมึงทะเลาะกันปะวะถ้าทะเลาะกูขอโทษนะ
อืม
อาจจะถามเอาฝากถามไปตรงนี้ก็ได้ เออเออขอโทษไม่รู้อ่ะก็แบบฉันแซวตัวฉันเองอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ไม่ได้ไปว่าใครอ่ะเราก็แซวตัวเองว่าแบบโผล่มาแค่เนี้ยแล้วหันหลังอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเออมึงไม่ต้องแท็กกูหรอก อะไรแค่นี้เองอ่ะ